ยั่วๆค่ะพ่อแม่พี่น้องเชิญค่ะขนมจีนน้ำยาขาไก่ค่ะ วันนี้จะทำขนมจีน ที่จริงก็ทำแล้วนะแต่วันนี้จะทำหม้อใหญ่เลี้ยงเด็กๆวันเกิดลูกชายไม่รู้จะทำอะไรเลี้ยงเด็กค่ะล้างปลานะคะเนี่ยแล้วก็ไอ้ของปลานิลเนี่ยเราใช้ปลานิล มันก็ไอ้ตรงท้องมันก็จะดำเราก็จะใช้แปรงเนี่ยขัดมันหน่อย ใช้แปรงขัด เพื่อไปต้มขัดให้ขาวเลยนะเนี่ยแล้วเราก็ล้างเกลือหน่อยกันคาว เสร็จแล้วก็เราต้มน้ำรอไว้ละตรงนั้นจ้ะเราหั่นเป็นชิ้นเล็ก2 ชิ้นเอาน้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไป ใส่ตัวหนึ่ง ค่ะแล้วอันนี้เราก็จะ ให้มันมีอร่อยขึ้นแล้วก็จะใส่ขาไก่ เนี่ยค่ะ ซื้อขาไก่มาโลหนึ่งนี่ค่ะขาไก่เราจะเคี่ยวไว้ก่อน20 นาทีแหละเนี่ยอันนี้สัก15 นาทีแล้วกันซื้อมะพร้าวสดมาโลหนึ่ง จะมาคั้นกะทิเราใช้คั้นเองแล้วไม่ซื้อไม่ใช่กะทิกล่องค่ะ นี่ค่ะคั้นกะทิ ก็มีลูกเพจสงสัยว่าหัวกะทิคืออะไรก็คือคั้นครั้งแรก อันนั้นเขาจะเรียกว่าหัวกะทิค่ะแล้วครั้งที่สองนี่ก็เป็นกะทิธรรมดาละถ้าเราจะทำ ขนมหรืออะไรเนี่ยเขาจะเอาหัวกะทินี่เก็บไว้ก่อน แต่ของเราเป็นขนมจีนไม่ต้องเก็บเราจะรวมไปเลยทั้งหัวทั้งหางรวมกันเป็นที่เดียวเป็นหม้อเดียวนี่ได้หม้อเดียวกันค่ะต้ม หัวก็จะเข้มข้น มันจะมันฝ่าเข้มข้นอาหารนี่ก็จะไม่ค่อยมันละนี่ค่ะแล้วก็จะ คั้นแล้วก็ใส่ไปในหม้อ วันนี้ปลาเราต้มเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะขึ้นมาแกะเนื้อ จะปล่อยให้มันเย็นนิดนึง อันนี้น้ำปลาเราจะเก็บไว้ก่อนสำรองว่าเกิดกะทิมันข้นเกินไปเราก็จะมาเพิ่มได้เพราะว่าน้ำปลานี่จะหวาน
อ้าวปกติน้ำปลาต้องเค็มนี่ครับเนี่ย
อันนี้น้ำต้มปลาค่ะน้ำต้มปลาค่ะ
อ๋อนึกว่าน้ำปลา
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
นึกว่าน้ำปลาตากับข้าวครับ
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องใช้แล้วค่ะน้ำปลาตากับข้าวเวลาเราจะมาใช้ขนมจีนเราจะไม่เอาเปลือก หนังมันอะไม่เอาหนังมัน มันจะทำให้น้ำยาเรามีดำๆไม่น่าทานแล้วก็จะแกะออกหนังไม่เอาหนังเราจะลอกหนังออก ตัวแล้วค่ะเราจะเอาหนังออก
ร้อนไหมครับวันนี้
ร้อนค่ะดูที่เหงื่อป้าเจ๊ดูที่เนี่ยไหลย้อยเลยค่ะ <laughs> เรื่องพ่อเจน่า ตัวงอนอยู่
อ้าวเช็ดเหงื่อให้นะครับ
โอ้
โอ
ย
้
จ้า
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
<laughs> อย่าเช็ดหัวร้านนะคะ
<laughs>
ล้างกระชายค่ะเราก็จะมาขูดล้างเปลือกออกนิดหน่อยไม่ต้องขูดเกลี้ยงๆอ่ะออกมาหน่อยแล้วเดี๋ยวเรา ก็จะมาปั่น แล้วเราก็จะมาหั่นหน่อยเพื่อจะได้ปั่นง่าย มาหั่นให้มันแน่นๆหน่อยเล็กๆหน่อยไม่ต้องเล็กมาก มันจะได้เข้าเครื่องแล้วปั่นง่ายหน่อยละเอียด ไม่ต้องเล็กค่ะ เพราะว่าเราปั่นแล้วมันจะได้ละเอียด ง่ายหน่อยไม่งั้นมันจะมีพวกรากพวกอะไรมันอะถ้ามันไม่ขาดแต่ถ้าเรามาตัดสักหน่อยนึงมันไอ้พวกรากมันก็จะละเอียดไปด้วยใส่กระชายลงไป ปั่น เลย ใส่เนื้อปลาลงไปปั่น ก็พริกแกง ทีนี้ ใส่น้ำไปหน่อยนึงน้ำที่เราต้มปลาเนี่ยใส่ได้ เป็นเหมือนน้ำซุป เพื่อปั่นง่ายขึ้น เราจะปั่นละเอียดหน่อยแต่ถ้าใครลูกเพจชอบไม่ละเอียดหยาบๆก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะก็เวลาเคี่ยวก็จะเคี่ยวก็จะเจอกระชายค่ะ เนี่ยเราก็จะคอยดูหน่อย แต่เราจะละเอียด นะคะมัน เดี๋ยวเอาอีกนิดนึงเพื่อจะมาผัด ค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอานี่ผัด ค่ะ ได้ละ ค่ะที่จริงเราต้องเอาพริกแกงเนี่ยมาผัด กับน้ำมันก่อนเพื่อมันเราจะได้น้ำยาแตกแดงๆอะค่ะลูกค้าลูกเพจบางคนชอบแดงเนี่ยเราก็ต้องเอาน้ำพริกมาผัดแต่นี่ลืมไปค่ะนี่ลืมไปค่ะ ค่ะมารวมเนื้อปลาละ ลืมค่ะ โดยลูกบังคับเหลือเกินค่ะ
พูดผิดผิดถูกถูกเขาจะทำตามก็ทำกันไม่ได้เหรอครับเนี่ย
ได้ค่ะ สอนง่ายค่ะ ไม่จำไม่ได้นั่นเลย ไม่ได้หวงสูตรเลยค่ะ น้ำมันหยกละลำข้าว เดี๋ยวเราจะมาทำขนมจีนผัดพริก มันให้มันออกแตกมันนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะค่ะ เพื่อไปผัดพริกน้ำมันหยกค่ะ ผัดอะไรก็อร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ เนี่ยอันนี้เราจะมาผัด เครื่องแกง
โอ้วันนี้ป้าเจ๊เปลี่ยนที่กันน้ำมันใหม่เหรอครับเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห
ได้ สปอนเซอร์มาค่ะ
ไปเอาสปอนเซอร์ไปเอากระดาษที่ไหนมาครับ
มีลูกเพจส่งเปมาให้หลานค่ะ ก็เลยเอากล่องมาใช้ประโยชน์ได้ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ใส่แล้วเราใส่รวมไปเลย ใส่แล้วเทรวมไปเลย รวมไปเลย เคี่ยวค่ะ ใช้เวลาเคี่ยวสัก5 นาทีน่าจะได้แล้วค่ะ ค่ะ ใส่เกลือค่ะ ต่อไปใส่น้ำปลาค่ะ ของกับข้าวยี่ห้อกับข้าวที่ให้มาค่ะ นี่ค่ะ น้ำปลาตากับข้าว อ่อนเค็ม 25% ค่ะไม่ค่อยเค็มค่ะ นี่จิ้มปลาได้ เดี๋ยวเราให้มันเคี่ยวก่อน เดี๋ยวเรามาปรุงรส เคี่ยวสัก15 นาทีก็พอค่ะ ไฟปานกลาง สีสันสวยไหม สวย ค่ะ ชิมหน่อย ใส่ผงนัวนิดนึง ผงนัวนิด
นี่มีหลายคนบอกว่าใส่ไปเถอะเจ๊ฉันก็ชอบเหมือนกัน
<laughs>
ผอชอรอเนี่ย
บางคนเขาบอกว่าทำไมป้าเจ๊ใส่น้ำตาลก้อนเนี่ยค่ะ ลงไปสักก้อนเล็กๆกันกวดค่ะ เพิ่มรสชาติมันจะอร่อยคล้ายๆชูรส ถ้าเป็นน้ำตาลทรายมันจะหวานแหลมไป แต่ก็เล็กๆก้อนเดียวก็จริงมันหวานอยู่แล้วล่ะ น้ำปลา ตากับข้าว เพิ่มลงไปได้อีกนิดหน่อย อร่อยเลยค่ะเนี่ยไม่เค็มเลยเนี่ย กะว่าจะใส่ถ้วย <laughs> ซดแทนเบียร์แล้วกันเนี่ย <laughs> ใส่ถ้วยซดแทนเบียร์ค่ะ ลูกห้ามไว้ค่ะ มังรักด้วย ใส่ แกะไว้เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ ขนมจีนเมื่อเช้าที่เราต้มไว้ น้ำยาขาไก่ ยั่วๆค่ะพ่อแม่พี่น้องเชิญค่ะมากินขนมจีน น้ำยาขาไก่ค่ะ <laughs> เชิญค่ะวันนี้เราใช้น้ำปลาของ ยี่ห้อกับข้าวมาใช้น้ำมันผัดพริกก็เป็นของ หยกค่ะ ร่วมด้วยค่ะ เชิญค่ะ แซ่บค่ะ